สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 20 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่าวัน นี้ นายกเศรษฐาเนี่ย บินกลับจากสวิตแล้วนะครับ พอกลับปุ๊บเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้บินขึ้นเชียงใหม่ปั๊บด้วยภารกิจที่มิอาจแย้ม จันทร์อังคาร 22-23 มกราจากเหนือ ก็จะลงไปใต้ นำคณะรัฐมนตรีเนี่ยไปตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีกระบี่มีตรังมีพังงาภูเก็ตระนองแล้วก็สตูล เสร็จแล้วก็ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนองดีครับดี น้ำนิ่งเนี่ย มันคือน้ำเน่านะครับ แต่ถ้าเกิดอย่าเขย่าขวดบ่อยก็แล้วกันเดี๋ยวตะกอนเนี่ยมันจะฟุ้งแล้วฟองมันจะฟอดเข้าให้ กลับมาหายใจเข้าหายใจออกก็มีอยู่2เรื่องเท่านั้นแหละครับคือเรื่องกู้มาแจกกับเรื่องที่จะไปเซลโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ระนองชุมพร เห็นคุยนี่ครับว่าคนเนี่ยสนใจเยอะมาก แต่คนที่สนจะลงทุนเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีย้ำนะครับอ่ะไหนๆก็จะไปตรวจกลุ่มจังหวัดฝั่งอันดามันอยู่แล้วนี่ครับ อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยแวะไปดูนี่ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคนเขาสนใจกันมากเหลือเกิน ถ้าจริงเนี่ย มีหวังได้รวยกันเละกันทั้งชาตินะครับเลิกพูดกันไปได้เลยนะครับเรื่องแจกคนละ10,000 บาทนะ คือที่คุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว เธอบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยพบแหล่งแร่ลิเธียมที่มีศักยภาพอยู่2แหล่งด้วยกัน คือแหล่งที่ชื่อว่าเรืองเกียรติกับแหล่งที่ชื่อว่าบางอีตุ้ม ล่าสุดเนี่ยนะครับ ยังค้นพบแหล่งแร่โซเดียมในพื้นที่ภาคอีสานปริมาณสำรองอีกจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ แร่ทั้งสองชนิดเนี่ยถือว่าเป็นแร่หลักหรือว่าวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV 100% เสริมศักยภาพความพร้อมของไทยในการเดินหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางและฐานการผลิตแบตเตอรี่ EV ในภูมิภาคนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวใหญ่บอกว่าอินเดียเนี่ยค้นพบแร่ลิเธียมกลายเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และก็ EV ตอนนี้ไทยมีรุ้นเหมือนกันนะครับ คือจากข้อมูลของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ย ระบุว่าไทยสำรวจพบแร่ลิเธียมเป็นปริมาณถึง 14 ล้าน8แสนตันด้วยกัน นั่นแปลว่าไทยเป็นประเทศที่ค้นพบแร่ดังกล่าวมากที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกนะครับรองจากโบลิเวียและก็อาร์เจนตินา เธอแถลงอย่างนี้แหละครับเนื้อหาใจความว่าอย่างนี้ทีนี้คุณเปลบอกว่าถ้าเกิดมันจริงตามนี้แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห โชคมหาศาลฟ้าดินบันดาลให้ไทยเนี่ยรวยบันดลเลยนะครับรู้กันไหมครับว่าแร่ลิเธียมเนี่ยสำคัญขนาดไหน ยุคโลกาภิวัตน์ มีคำกล่าวว่าใครครองสื่อคนนั้นครองโลก สื่อในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงการสื่อสารด้วยเทคโนโลยีไอทีนะครับ แต่ว่าต่อจากนี้ไปสู่ศตวรรษที่ 21 แร่ลิเธียมเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นพ่อของเทคโนโลยีไอทีเท่านั้นนะครับ หากแต่มันเป็นพ่อทุกสถาบันของเทคโนโลยีทั้งหมดด้วยโดยเฉพาะแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า สังคมสู่ศตวรรษที่ 21 เนี่ยกำลังไปกันต่อจากนี้แหละครับแร่ลิเธียมเท่ากับทองคำขาวนะครับเป็นสารตั้งต้นกระบวนการขับเคลื่อนโลกทางพลังงานด้วยเทคโนโลยีทั้งมวล ทั้งโลกเนี่ยมีอยู่ไม่ถึง 30 ประเทศเท่านั้นแหละครับที่มีแร่ลิเธียมและแหล่งใหญ่ๆ 3 แหล่งอยู่ในแถบอเมริกาใต้มีโบลิเวียมีอาร์เจนตินามีสหรัฐแล้วก็ชิลีเป็นประเทศที่มีปริมาณ 10 ล้านถึง 20 ล้านตันขึ้นไป ส่วนออสเตรเลียจีนเยอรมนีคองโกแคนาดาเม็กซิโกเช็กเซอร์เบียรัสเซียเนี่ยมีระดับ 1 ล้านตันขึ้นไปแต่ไม่ถึง 2 ล้านตันนะครับ ส่วนอื่นๆมีประมาณ 800,000 ตันถึง 50,000 ตันเท่านั้นแหละครับของไทยเราเนี่ยตามที่แถลงมาจะมีประมาณ 14 ล้าน8แสนตันด้วยกัน top 5 ของโลกเลยนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าเกิดประเทศไทยเรามีแร่ลิเธียมมากขนาดนั้นจริงเนี่ยเท่ากับว่า เรากำลังพบขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินเรียกว่าหายเจ็บหายจนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่เพียงแต่ จะแห่กันมาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ อุตสาหกรรมนวัตกรรมโลกสะอาดทุกแขนงเนี่ยก็จะเร่กันเข้ามาเป็นเขยทั้ง7ให้กับนางรจนาได้เสี่ยงพวงมาลัยกัน แต่ดูปฏิกิริยารัฐบาลผ่านทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับ ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับคือมันเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกมันผิดวิสัยของขอทานถูกหวย เหมือนกับตัวเองเนี่ยรู้ ว่ามันเป็นสลากขูดตัวเลขประมาณนั้นจึงอยากจะให้นายกเศรษฐาเนี่ยอ่ะไหนๆก็ไปตรวจราชการเมืองแถวนั้นแล้วนี่ครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ไปด้วย ไปเลให้ถึงที่เกิดเหตุสักหน่อยไม่ได้หรอครับว่ามันจริงขนาดไหน ไอ้มีเนี่ยคงมีแล้วครับเพราะว่าแหล่งเรืองเกียรติและก็แหล่งบางอีตุ้มแถวแถวตะกั่วทุ่งพังงาเนี่ย มันเป็นเหมืองแร่เก่านะครับ เมื่อมีบริษัทมาขอใบอนุญาตอาชญาบัตรไปสำรวจด้วยเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่ มันก็คงไม่ต่างไปจากยุคขี้ตะกันขายรถบรรทุก คันหนึ่งก็100 บาทเอาไปถมที่แล้วกลายเป็นแทนทไลท์นำไปทำหัวจรวดมูลค่าเป็นล้านนั่นแหละครับ แสดงว่าบริษัทแถวนั้นเนี่ยเขารู้แล้วนะครับว่ามีแน่ๆมีแน่ๆครับแต่ว่าจะมากจะน้อยถึงระดับ14ล้าน8แสนตันแล้วคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่าเนี่ย จะทำให้ไทยรวยจริงหรือว่าจนคงที่อันนี้ก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยออกใบเซอร์เอาให้แน่ใจครับ ช่วยไปเค้นคอจังหวัดกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็บริษัทที่สำรวจเอาให้ได้ความแน่ชัดนะครับแล้วก็มาบอกประชาชนทีเถอะพอคุณพระทูลหัวเอ้ย ผมอะรู้จักแค่กรวดที่ใช้เล่นหมากเก็บ เห็นข่าวว่าไทยพบแหล่งแร่ลิเธียมก็ได้แต่เนื้อเต้นแล้วก็ตาตื่นถ้าจริงขนาด 14-15 ล้านตันเนี่ย จะมาบ้าไอ้เรื่องกู้มาแจกให้มันปวดกระบาลทำไมล่ะครับแลนบงแลนบิชไม่ต้องไปสนใจให้มันเมื่อยตุ้มเลยนะครับในเมื่อไทยรวยแล้วไม่โกงสักอย่างชาวบ้านก็พลอยรวยกันทั่วหน้า แล้วรู้กันไหมครับผู้สกัดแร่ลิเธียมให้เป็นลิเธียมคาร์บอเนตหรือว่าลิเธียมไฮดรอกไซด์แล้วนำไปทำแบตเตอรี่รายใหญ่ขณะนี้เนี่ยคือใคร จีนครับ คือจีน อาร์เจนตินาแค่มีปริมาณมากเป็นอันดับ1อันดับ2ของโลกเท่านั้นแหละครับแต่บริษัทที่เข้าไปลงทุนสำรวจและสกัดเนี่ยคือบริษัทของจีน พูดได้ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับมีแหล่งแร่ลิเธียมที่ไหนจีนก็ไปตรงนั้นแหละครับมีมากกว่าสหรัฐอังกฤษเกาหลีใต้ซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่รถพลังงานไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ของจีนเนี่ยเป็นเจ้าอาณาจักรรถ EV อยู่ในขณะนี้นี่แหละครับ น้ำมันเนี่ย มีกลุ่มโอเปกเป็นเจ้าพ่อประกาศสิทธิ์อนาคตอันใกล้ก็จะมีโอเปกแร่ลิเธียมแล้วก็ลิเธียมจากบ่อเกลือแน่ๆนะครับ ผมขออนุญาต นำเอาความรู้ที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ได้โพสต์ Facebook เอามาให้ศึกษากันบางตอนกันแล้วกันนะครับ อาจารย์เจษฎาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ ลิเธียมเนี่ย มันเป็นโลหะที่เบาที่สุดในบรรดาโลหะทั้งมวล ทนความร้อนได้สูงประจุพลังงานในแบตเตอรี่ได้เป็นปริมาณสูงมากนะครับ ปัจจุบันลิเธียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของเซรามิกชนิดทนความร้อน หรือแก้วอยู่ในแบตเตอรี่คอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเครื่องฟอกอากาศจาระบีหล่อลื่นผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ต่างๆลิเธียมเนี่ยยังถูกนำมาใช้ในแบตเตอรี่ความจุสูงชนิดประจุใหม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดที่กำลังเติบโตอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ทำให้ความต้องการลิเธียมเนี่ยมีปริมาณสูงมากขึ้นนะครับ แหล่งที่มาแหล่งใหญ่ๆของลิเธียม จะมีอยู่2แหล่งด้วยกันคือจากแร่ในหินแข็งแล้วก็จากชั้นน้ำเกลือ กรรมวิธีการสกัดลิเธียมการแต่งแร่จากหินแข็งจะทำได้เร็วกว่าแต่แพงกว่านะครับ การแต่งแร่จากน้ำเกลือโดยทั่วไปเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าแต่ใช้เวลานานกว่า แหล่งแร่ที่มีลิเธียมเนี่ยจะต้องขุดออกมาจากเหมืองผ่านกระบวนการแยกแร่สินแร่จะถูกบดย่อยแร่ลิเธียมก็จะถูกแยกออกมาเป็นหัวแร่ จากนั้นเนี่ยผ่านกระบวนการทางเคมีอย่างเช่นการกรองด้วยกรดและการเผาทำให้ได้สารที่มีองค์ประกอบหลักเป็นลิเธียมนะครับ ระยะเวลาในการผลิตแบบนี้จะใช้เวลาไม่ถึง1เดือน ส่วนในชั้นน้ำเกลือเนี่ยนะครับ บ่อน้ำเกลือที่ขุดเจาะลงไปเนี่ยจะต้องสูบน้ำเกลือที่มีลิเธียมขึ้นมาบนผิวดินก่อน น้ำเกลือจะถูกเคลื่อนย้ายและก็ตากอยู่ในบ่อพักหรือว่าบ่อระเหยเพื่อให้ลิเธียมเนี่ยเข้มข้นขึ้นแล้วแยกเอาสิ่งปนเปื้อนเนี่ยออกไปจากนั้นก็นำเอาน้ำเกลือเข้มข้นผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อให้ได้สารประกอบลิเธียมซึ่งจะถูกกรองออกมาและทำให้แห้งการผลิตแบบนี้จะใช้เวลาประมาณ 8-18 เดือนนะครับ สำหรับในประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทเอกชนสำรวจแร่ลิเธียมดีบุกทังสเตนทองแดงตะกั่วสังกะสีในบริเวณอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่ทำเหมืองแร่ดีบุกมาช้านานเกินกว่า100 ปีเข้าไปแล้วนะครับโดยเทือกเขาหินแกรนิตที่เคยให้แร่ดีบุกเนี่ยจะมีสายของเพกมาไทต์และก็แร่เลพิโดไรต์หรือว่าลิเธียมไมกาแทรกอยู่ทั่วไป ผลจากการเจาะสำรวจเมื่อเดือนมกราคมปี 2565 ในพื้นที่ 2 พื้นที่ที่มีศักยภาพคือเขตอำเภอตะกั่วทุ่งซึ่งเป็นขุมเหมืองดีบุกเก่าเนี่ยนะครับคือพื้นที่ของแหล่งแร่เรืองเกียรติและก็พื้นที่แหล่งแร่บางอีต่ำพบร่องรอยของสายแร่ต้นกำเนิด คือสาย เพกมาไทต์เลพิโดไลต์ความยาวมากกว่า500 เมตรเช่นเดียวกันนะครับ แหล่งแร่เรืองเกียรติเนี่ยมีการประเมินค่าความสมบูรณ์ของแร่มีค่าลิเธียมไดออกไซด์ อยู่ระหว่างร้อยละ 0.6 ถึง 0.8 หรือว่าคิดเป็นปริมาณสำรองเบื้องต้นเนี่ยประมาณ5ล้านถึง10ล้านตันด้วยกัน ส่วนแหล่งแร่บางอีต่ำเนี่ยนะครับประเมินค่าความสมบูรณ์ของแหล่งจะอยู่ที่ร้อยละ 0.6 ถึงร้อยละ 0.8 หรือว่าคิดเป็นปริมาณสำรองเบื้องต้นเนี่ยก็ตกประมาณ2ล้านถึง4ล้านตันด้วยกัน นี่แหละครับคุณเปลวบอกว่าผมก็เก็บความรู้มาจากผู้รู้ ให้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแร่ลิเธียมกันพอได้มึนๆกันนะครับ เอางี้ก็แล้วกันครับขอภาวนาให้ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินเนี่ยผุดขึ้นมาและหนุนนำให้ลูกหลานไทยเรายิ้มได้เป็นสุขทั่วหน้ากันเถิดสาธุ